ตอนนี้ก็กำลังบรรจุเหยื่อนะครับ นี่พี่ใหญ่ <coughs> มาด้วย
หายปวดท้องครับ
ปูนาปิ้งครับปูนา
พี่ใหญ่หายปวดท้องแล้วครับ นี่ใช้เป็นเหยื่อปูนาปิ้งนะครับ
ก็ปูนาเผานะครับลองดู ทั้งปลาไหลทั้งกบ มาดูว่าหมานไม่หมานเช้าฝนจะตกแล้วด้วย เฮ้ย
เช้ามาอาจารย์ตองไหม
เจ้าเฮ้ยมาด้วยกันนี่
เช้าไปดักงู
ตรงนี้มันลงหลกวะนะ มันเข่าฝั่งนู้นนะ เข่าฝั่งนั้นจ้ะ มันเข่าแล้วมันจะมาข้ามมานี่ เข่าตรงเนี้ยเนี่ย สีเขากัน
นะครับตอนนี้ก็ ให้บอสเต่าเป็นคนนำทาง พี่ใหญ่แบกกระบอกไปครับ เราดักวันนี้ไม่รู้พรุ่งนี้ได้กูวะเนี่ยไม่รู้เขาจะยิงกันหรือเปล่าครับ พรุ่งนี้ก็10 ตุลา
ลกอะ แต่เข่ามานานเนาะ
โหปลายังลกเลยครับ ได้ปะน่ะ
ใช่เข้าไปมันลงใช่
นะครับ ก็สางเข้าไปเรื่อยๆครับ เป็นไหมเนี่ยพี่ใหญ่อย่างเงี้ย เป็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ย ผ่านปะ ไม่ผ่านพี่ใหญ่บอกไม่ผ่าน
ใช่เหรอ
แล้วอย่างงี้เดี๋ยวคุณลืดเห็นคุณลืดล้อแต่หาเลยดักแบบนี้เนี่ยจริง คนเชื้ออย่างเงี้ยคุณลืดล้อตาย ไม่ผ่านนะครับแบบนี้ไม่ผ่าน
ใช่เหรอ
เอ้า ถามพี่ใหญ่ด้วย พี่ใหญ่ว่าผ่านมาแบบเนี้ย พี่ใหญ่ยังใส่หัว
เอาแยะ ผ่านไปนะพี่ใหญ่
ดูเดี๋ยวดูคอมเมนต์ก็รู้เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมคอมเมนต์ดูก็ได้ว่าผ่านไม่ผ่านดักแบบเนี้ย
น้ำตื่นด้วยนะ
น้ำตื้นมีหมดแน่ ปลาไหลมันได้อยู่น้ำลึกแน่ แล้วหมุนลิ้นถูกท่าป่ะไม่รู้น่ะ
ไม่เข้าได้หมด
เนี่ย
ลิ้นไม่เกี่ยวอะ
เหรอ
อืม แล้วมามันก็มาตรงกระบอกมันก็เขามันก็ลืมเขา
อันสุดท้ายนะครับ โอ้ยน้ำยังเยอะ
หมดอะกี่อัน
11 อันครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกัน
อ่า โอเค
เช้านี้ออกสายเลยต้องเดิน ดึกมาหน่อยนึง โอ้ปลาไหลกบกันครับไป หาบอกเจอไม่ได้ มาครับ บอกที่หนึ่ง ตัวเปล่า เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดน
อืม
ปูนาปิ้งครับ
อืม
ทำงานทำงานทำงานนี่ ปูนาปิ้ง แหม
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
อุ้ย
อืม
ไม่โดนครับอันนี้
อืม
ไม่มี บอ อะไรอ่ะ ไม่โดนครับโอ้โห บอกสุดท้ายแล้วครับ
อืม
ได้ตัวเดียวโหข้างล่างนู้นไม่มีปลาเลย เฮ้ย โดนครับโดนครับ โดนครับไอ้หาปลาไหลเสือกยุงบนนี่ ข้างล่างนู้นไม่มี ผานี้10 กระบอกใส่2 ตัว ไม่ผ่าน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  โอ้นี่ดักแถบบนโอ้ดีละเนี่ย
อืม
น้ำนี่ไม่น่ามีตัว
อืม